ซึ่งภายในใจลึกๆของชาวราศีธนู คุณแทบอยากจะอกแตกตาย บางครั้งคุณคิดว่าคุณถูกโชคชะตากลั่นแกล้ง มีวาสนาได้คู่ครองไม่เอาไหน ความคิดความอ่านต่ำกว่าคุณ และไม่เข้าใจโลกไม่เข้าใจชีวิต คุณเหนื่อยเหลือเกินกับการขุนคนรัก สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีธนูคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคมค่ะ หลักการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์อาจารย์เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของ 12 ราศี ดังนั้นเนื้อหาคลิปเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรัก และกำลังเผชิญปัญหา ไม่เหมาะกับคนโสดนะคะ และไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2566 ของชาวราศีธนูได้แก่
The Chariot, Seven of Wands, Nine of Wands, Three of Wands, The Hangman, Ace of Swords, Two of Wands, Four of Chalices, The Fool, Queen of Wands, and Seven of Swords.
เอาละชาวราศีธนูคะ เรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนู เรื่องมีอยู่ว่า ในช่วงนี้ราศีธนูบางคน คุณรู้สึกว่าทำไมเนาะคนรักเป็นคนที่เข้าใจอะไรยาก แต่คิดอีกทีเหมือนเขาเป็นคนไม่ยอมเข้าใจอะไรเลย ถ้าหากว่าราศีธนูคนใดมีคนรักเป็นคนประเภท มักวางตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ยึดถือความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ โนสนโนแคร์ ความคิดของชาวบ้าน ถ้าใครมีความคิดเห็นต่างจากเขา คนนั้นผิดหมด เขาต้องการให้ทุกคนทำตามความคิดของเขา นั่นแหละถึงจะอยู่กับเขาได้ คราวนี้ถ้าราศีธนูคนใด คุณมีความคิดเห็นต่างจากคนรัก และคุณถือว่าความคิดของคุณถูกต้อง เขาต้องเปลี่ยนความคิดและทำตามที่คุณบอก ถึงจะแก้ปัญหาได้ แต่คุณกลับเจอว่าคนรักอริยะขัดขืน ถึงเขาไม่เถียงคุณ แต่คุณดูออกว่าเขาอริยะขัดขืน ต่อต้านคุณอยู่ข้างในจึงกลายเป็นว่าคุณกับเขามีความคิดเห็นต่างกันในบางเรื่อง สิ่งนี้ทำให้คุณกับเขามีช่องว่างในความสัมพันธ์ และซ้ำร้ายในตอนนี้ ยิ่งคุณยืนกรานว่าความคิดของตัวเองถูกต้อง ยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าคนรักทำตัวห่างเหิน จนคุณรู้สึกน้อยใจมาก แถมเป็นความน้อยใจซ้ำซ้อนด้วยนะคะ ความรู้สึกน้อยใจขั้นแรก ตรงที่ว่าคนรักผิดและยังไม่รู้จักสำนึก แถมยังมาทำอวดดีอวดเก่งใส่คุณ และความรู้สึกน้อยใจขั้นที่สอง ถ้าคุณไม่ลดลาวาศอกให้เขา เขาจะยิ่งทำตัวห่างเหินคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนคุณถูกคนรักกดดัน โดยการล้อเล่นกับความรู้สึกของคุณ ถ้าคุณอ่านจากภาษากายของเขาที่เขาทำปั้นปึงนิ่งเงียบใส่คุณแท้ที่จริงแล้วเขาคงจะบอกว่าถ้าเธอยังยืนกรานว่าความคิดของเธอถูกต้องงั้นเธอก็ไม่ต้องมายุ่งกับฉันกลายเป็นซะแบบนี้มีที่ไหนกันคราวนี้ราศีธนูเป็นราศีที่อยู่ในกลุ่มธาตุไฟด้วยพื้นฐานอุปนิสัยใจคอของราศีที่อยู่ในกลุ่มธาตุไฟเป็นคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงปี๊ดแถมยังเป็นคนไม่ยอมคนถ้าหากว่าเป็นคนอื่นมาทำพฤติกรรมแบบนี้กับคุณ คุณจัดการสั่งสอนไปถึงไหนถึงไหนแล้วค่ะอย่ามาบังอาจกับคุณแต่คราวนี้คนที่บังอาจมางัดข้อกับคุณเขาเป็นคนที่คุณรักและเป็นคนที่คุณแคร์ก็เลยทำให้คุณทุกข์ใจแบบนี้ซึ่งราศีธนูก็หวังว่าสักวันหนึ่งคนรักคงคิดได้ในเมื่อว่าราศีธนูเป็นคนเก่งขนาดนี้จะให้คุณลดทอนศักยภาพตัวเองไปทำตามในสิ่งผิดๆได้ยังไงคุณไม่มีวันทำแบบนั้นและคุณยังต้องการให้คนรักเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติมุมมองมาทำตามที่คุณบอกจะได้ไม่ทำผิดๆแบบนั้นอีกดังนั้นคุณจึงเฝ้าบอกเขาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อได้จังหวะหวังว่าความใส่ใจของคุณจะโน้มน้าวให้เขาเปลี่ยนใจในสักวันซึ่งภายในใจลึกๆของชาวราศีธนูคุณแทบอยากจะอกแตกตายบางครั้งคุณคิดว่าคุณถูกโชคชะตากลั่นแกล้งมีวาสนาได้คู่ครองไม่เอาไหนความคิดความอ่านต่ำกว่าคุณและไม่เข้าใจโลกไม่เข้าใจชีวิตคุณเหนื่อยเหลือเกินกับการขุนคนรักถึงเขาจะมีศักยภาพด้อยกว่าคุณแต่คุณก็รักเขาใช่ไหมคะคุณก็จะพยายามขุนเขาปลุกปั้นเขาให้เขาเอาดีให้ได้ดังนั้นจึงส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่าโอ้ยราศีธนูคะสิ่งที่คนรักเป็นอยู่ทุกวันนี้คุณว่ามันเกิดมาจากไหนเมื่อคุณได้ไพ่แฮงแมนไพ่แฮงแมนมีความหมายว่าถ้าเราต้องอยู่กับปัญหาที่มันเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ยากหรือบางทีมันแก้ไขไม่ได้แล้วบางทีแทนที่เราจะคอยจ้องแก้ไขแต่กลายเป็นว่าบางทีตัวเรานี่แหละอาจเป็นฝ่ายต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติมุมมองเสียใหม่เราต้องยอมรับความเป็นจริงและปรับตัวอยู่กับสิ่งนั้นให้ได้ถ้าเราต้องการอยู่กับมันความหมายของไพ่แฮงแมนเทียบเท่ากับหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ท่านได้ตรัสรู้ไว้นั่นก็คืออริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคความจริงที่ประเสริฐคราวนี้มาพูดถึงคนรักพฤติกรรม dark side ด้านมืดต่างๆของเขาสร้างปัญหาให้กับคุณถ้าในที่สุดแล้วเขาเปลี่ยนไม่ได้เขาเป็นอย่างไรก็เป็นอยู่แบบนั้นพฤติกรรม dark side ด้านมืดถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็คือสันดานนั่นเองเขาเปลี่ยนไม่ได้เขาเป็นอย่างไรก็เป็นอยู่แบบนั้นก็ตรงกับคำพูดของคำโบราณที่กล่าวว่าสันดอนขุดง่ายแต่สันดานขุดยากซึ่งราศีธนูก็ยอมไม่ได้เช่นกันเพราะคุณเป็นธาตุไฟ ดังนั้นคุณจึงได้ไพ่ดาบ ไพ่หนึ่งดาบมีความหมายว่าต้องการเอาชนะให้ได้ และแน่นอนราศีธนู พื้นฐานมีไหวพริบดี คุณจึงพยายามหาทางออก คิดสารพัดวิธีที่จะจัดการคนรักให้ได้ ต้องเปลี่ยนเขาให้ได้ ไหนๆได้ตกลงปรงใจอยู่กับเขาแล้ว ดังนั้นไพ่โรแมนติกทาโรต์จึงพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึก ในความรักความสัมพันธ์ว่ามันก็น่าเบื่อใช่ไหมคะ ชาวราศีธนู ในเมื่อว่าคุณเป็นธาตุไฟ คิดเร็วทำเร็ว จัดการสะสางปัญหาต่างๆ ได้สำเร็จเสร็จสิ้น อย่างง่ายดายไม่ต้องรอใคร แต่คราวนี้คุณมาเจอปัญหาปราบเซียน มันติดอยู่ตรงที่คุณรักเขา คุณแคร์เขา ไม่กล้าทำอะไรหักหามน้ำใจ เลยทำให้คุณรู้สึกลำบากใจมาก บางครั้งราศีธนูคิดว่าพออยู่ด้วยกันนานวันเข้า คุณได้เห็นท่าแท้ตัวตนของเขาแล้ว วันนี้คุณได้เห็นความจริงและตาสว่างแล้ว จะล้างลาเลิกราก็ไม่ใช่เรื่องง่าย วิธีเดียวเท่านั้นเพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้ก็คือคนรักต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง แต่คุณก็รู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นเรื่องยากที่เขาจะเปลี่ยนตัวเอง และถ้าหากว่าสุดท้ายแล้ว คุณไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยเขาได้ ราศีธนู คุณจะยอมรับความจริงได้ไหม ที่ต้องอยู่กับคนประเภทนี้ไปจนวันตาย พอคิดขึ้นมา ราศีธนูก็หนักใจนะคะ คุณอาจเคยคิดว่าอยากจะเลิก แต่พอครั้นจะทำจริงๆ คุณก็ใจหายยังทำใจไม่ได้ หรือคุณอาจมีความจำเป็นในการดำรงชีวิตบางอย่าง ที่ยังเลิกกับเขาไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นไฟล์บังคับ เป็นสถานการณ์บังคับ คุณจะต้องพยายามเปลี่ยนเขาให้ได้ สุดท้ายราศีธนูคะ ถ้าหากว่าคุณมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน ยิ่งจะทำให้คุณกับเขามีช่องว่างในความสัมพันธ์ ห่างเหินกันมากขึ้น ต่อให้คุณอยู่บ้านเดียวกัน คุณก็มีความรู้สึกว่าไม่มีความสนิทใจต่อกันเหมือนเมื่อก่อน ทั้งคู่ทำเป็นต่างคนต่างอยู่ ถ้าไม่มีความจำเป็นก็ไม่คุยกัน ไม่พูดจา ไม่พาที ทำเป็นต้องการมีพื้นที่ส่วนตัว ครั้นคุณจะชวนคุย แต่เขาก็สะบัดสะบิ้งใส่คุณ จนคุณหงายเงิบ ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้ว ถ้าเขาสะบัดสะบิ้ง ทำเป็นเชิดใส่คุณ ด้วยภาษากายที่จะบอกว่า ถ้าเธอคิดว่าเธอถูกต้อง งั้นเธอก็อยู่ของเธอไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ทั้งที่เขาเป็นคนผิด แต่สามารถบิดเบือน จากผิดให้กลายเป็นถูก จากถูกให้กลายเป็นผิด บางครั้งราศีธนูมันเขี้ยวไหมคะ หากว่าเวลานี้ราศีธนูต้องการจะเก็บรักษาความสัมพันธ์ไว้ ถึงคุณจะมันเขี้ยว ถึงคุณจะโกรธโมโหเขา แต่คุณก็ทำอะไรไม่ได้ ทุกวันนี้เก็บความรู้สึกแย่ๆเอาไว้ในใจ เขาอยากจะสะบัดสะบิ้ง อยากจะทำเป็นเชิดใส่คุณก็ช่างเขา คุณพยายามมองข้ามไปให้ได้ ถ้าหากว่าคุณมองข้ามไม่ได้ ป่านนี้คุณคงกระโดดหยุมหัวเขาแล้วนะคะ เพราะพฤติกรรมเขายียวนกวนประสาท เอาละราศีธนูคะ เดี๋ยวมาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะ ขอความเมตตาจากคุณผู้ชมสนับสนุน Tarottt Horo Channel ด้วยการกด Subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์และช่วยแชร์คลิปด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดได้สนับสนุนแล้ว อาจารย์และทีมงาน Tarottt Horo Channel กราบขอบพระคุณมากนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีธนูว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีธนู เทพคิวปิดแนะนำว่า Romantic Feelings ไพ่ใบนี้มีความหมายว่า ด้วยวาสนาคู่ครองของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ซึ่งตรงกับคำโบราณที่กล่าวว่า แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้ แม้ว่าคุณจะเป็นคนเก่ง ด้วยคุณสมบัติและศักยภาพต่างๆ เวลาคุณออกไปข้างนอกไปทำงาน สังคมยอมรับว่าคุณเป็นคนเก่ง แต่พอคุณกลับเข้าบ้าน คุณอาจต้องถอดหัวโขนนั้นออก แล้วมาอยู่กับคนคนหนึ่งที่เขามีศักยภาพด้อยกว่าคุณ เพราะวาสนาคู่ครองของคุณ ได้คนประเภทนี้มาเป็นคู่ครอง ไพ่ใบนี้คือความจริงที่คุณต้องยอมรับและค้นหา สิ่งที่จะทำให้คุณกับเขาสามารถอยู่ร่วมกันได้ ซึ่งสิ่งนั้นมันอาจจะไม่ได้ตามมาตรฐานของบรรทัดฐานสังคม ถ้าคุณยอมรับธาตุแท้ความเป็นตัวตนของเขาได้ และอดทนได้ นั่นแหละคุณถึงจะอยู่กับเขาได้ค่ะ ถ้าคุณตัดสินใจจะอยู่กับเขานะคะ แต่อาจารย์ต้องพูดเผื่อไว้สำหรับราศีธนูบางคน ถ้าคุณยอมรับไม่ได้จริงๆ และทนไม่ได้แล้ว ก็ต้องเลิกค่ะ เอาละราศีธนูคะทำความเข้าใจตัวเอง ขอให้คุณค้นหาความจริง แล้วก็ไปทำความเข้าใจคนรัก จากนั้นก็มาตกผลึกในใจค่ะ ว่าจะเอายังไง อาจารย์จะเป็นกำลังใจให้นะ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีธนูในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ อาจารย์เป็นห่วงนะ